รู้สึกว่าตัวเองอะเริ่มมีหนังตาตก แก้มหย่อนคล้อย แล้วก็เริ่มมีเหนียงใต้คางอะค่ะ มันทำให้เราอะเนี่ยดูมีอายุมากขึ้น สวัสดีค่ะ แนนค่ะ คือวันนี้รู้สึกว่าตัวเองอะเริ่มมีหนังตาตก แก้มหย่อนคล้อย แล้วก็เริ่มมีเหนียงใต้คางอะค่ะ มันทำให้เราอะเนี่ยดูมีอายุมากขึ้น ก็เลยเริ่มกังวล ก็เลยจะมาขอปรึกษาที่ Smith Prive' Aesthetique ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอโอ๊คด้วยกันเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณแนน
ค่ะ
เห็นว่าวันนี้มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยมาปรึกษาเหรอครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยหนังตามันเริ่มตกอะค่ะ แล้วก็แก้มเยอะขึ้น แล้วก็มีเหนียง
จริงๆก็เป็นปัญหายอดฮิตนะครับของทุกๆคนเลยแหละครับ แต่ปัญหานี้เนี่ยจริงๆมันลึกล้ำมากกว่าที่เราคิดครับ เพราะปัญหาความหย่อนคล้อยเนี่ยเกิดจากผิวได้ทุกชั้นเลยนะครับ แล้วสาเหตุของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไป บางท่านก็เกิดจากกระดูกเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ โครงหน้าเล็กลงนะครับ ก็อาจจะทำให้ใบหน้าดูหย่อนคล้อยมากขึ้น บางท่านก็เป็นจากชั้นไขมันนะครับที่ลดลงไปในบางส่วนแล้วก็ไปเพิ่มในบางส่วนนะครับ และก็สุดท้ายที่ชั้นบนสุดก็คือชั้นผิวหนัง บางท่านพอคอลลาเจนน้อยลงนะครับ ก็เกิดความหลวมนะครับของผิวหนังนะครับ มันหย่อนยืดยานมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหามากขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งปัญหาจากแต่ละชั้นผิวเนี่ยก็มีวิธีการแก้ไขที่แตกต่างกัน ปัญหาของคุณแนนจะเห็นเลยนะครับว่าเมื่อเราตรวจนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ผิวด้วยการหยิบแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็พบเลยว่าปัญหาความหย่อนคล้อยเนี่ยเป็นในชั้นผิวที่เป็นชั้นผิวหนัง เพราะว่าไขมันเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับ การที่ผิวหนังยืดแบบนี้เนี่ยนะครับ การแก้ไขเราก็จะเน้นไปที่การใช้พวกคลื่นเสียง แล้วก็เครื่องมือที่เป็นพลังงานเป็นหลักครับ จะเน้นไปที่การกระตุ้นคอลลาเจนนะครับทำให้เกิดการยกกระชับในชั้นผิวหนัง ถ้าพูดถึงนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เป็นที่สนใจมากๆในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ คงหนีไม่พ้น High Intense Focus Ultrasound นะครับ หรือว่า ไฮฟู นั่นเองครับ เจ้า ไฮฟู เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็คือการใช้คลื่นเสียงนะครับที่โฟกัสเป็นจุดๆนะครับในความเข้มข้นสูงครับ ข้อดีของ ไฮฟู คือสามารถเลือกระดับความลึกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความลึก หนึ่งจุดห้า หรือ สอง มิลลิเมตรที่เน้นบริเวณผิวหนังของเรานะครับ ความลึกประมาณ สาม มิลลิเมตรที่นำมาใช้บริเวณรอบดวงตา ความลึกประมาณ สี่จุดห้า มิลลิเมตรที่นำมาใช้เก็บกรอบหน้าหรือว่าแก้มของเรา ความลึก หก มิลลิเมตรนะครับที่นำมาใช้ใต้คาง และก็ความลึก เก้า มิลลิเมตรนะครับที่นำมาปรับใช้กับผิวหนังหย่อนคล้อยบริเวณลำตัวของเรานั่นเองครับ แต่อย่างก็ตามนะครับในแต่ละหัวที่ใช้แต่ละความลึกก็ต้องผ่านการพิจารณาด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำไฮฟูในวันนี้ของแนน รู้สึกอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าหน้ายกกระชับมากขึ้นนะคะ ส่วนที่จะชัดมากขึ้นอีกก็คือตรงแก้ม แล้วก็ตรงบริเวณคางค่ะ จะกระชับมากขึ้น วันนี้รู้สึกพอใจแล้วก็ happy มากๆเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องใบหน้าหย่อนคล้อยเหมือนแนนนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Smith Prive Aesthetique ทั้งสองสาขานะคะ เลียบด่วนและก็สุขุมวิทค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอโอ๊คมากๆนะคะ ที่ให้การดูแลเป็นอย่างดีค่ะ